กลับเข้าสู่รายการเปิดดวง 12 ราศีนะคะสำหรับเบรกนี้นะแพรก็มีสิ่งดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันอีกแล้วนะคะซึ่งคุณผู้ชมที่กำลังมองหาของขวัญนะคะที่จะไปมอบให้กับพ่อแม่พี่น้องหรือว่าคนรักนะคะญาติผู้ใหญ่ก็ตามก็สามารถมองหาสิ่งนี้นะคะสร้อยข้อมือไทยกวนอิมนะคะซึ่งจะช่วยดูแลสุขภาพแถมยังเป็นเครื่องประดับที่สวยงามให้กับคุณได้อีกด้วยนะคะซึ่งจะช่วยให้โลหิตนั้นหมุนเวียนได้ดีแล้วก็แก้ปวดเมื่อยตามข้อมือไหล่แขนต่างๆนะคะก็เรียกว่าดูแลสุขภาพอย่างจริงจังนะคะจากภายในซึ่งคุณผู้ชมก็มองหาซื้อกันได้เป็นของขวัญหรือจะนำไปใส่เองก็ได้นะคะมีเพียงแค่ 9 ชุดต่อวันเท่านั้นในราคาพิเศษจริงๆ 999 บาทนะคะคุณผู้ชมสามารถโทรสอบถามรายละเอียดหรือว่าสั่งจองกันได้ที่ 02 277 9696 นะคะอีกครั้งหนึ่ง 02 277 9696 ค่ะ เอาละค่ะมาเข้าเรื่องของเรากันบ้างนะคะช่องทางของเราวันนี้จะมีการพูดคุยสายสดแล้วก็ตอบ
ครับ
SMS เหมือนเช่นเคยนะคะลงทะเบียนกันที่ 024960493 024960494 นะคะแล้วก็ทาง SMS พิมพ์ PD ตามด้วยวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะคะถ้าถามลัคนาราศีก็ใส่จังหวัดมาด้วยนะคะส่งมาที่ 4221606 ช่วงนี้อาจารย์พรพจน์พร้อมแล้วนะคะ
พร้อม
คุณผู้ชมก็บอกว่าพร้อมมากนะคะส่ง SMS มากันเยอะแยะมากมายเรามาเริ่มตอบ
ครับ
SMS แรกของวันนี้กันเลยค่ะ เกิดวันอาทิตย์ที่ 11 ธันวาคมปี 31 นะคะเวลา 6:30 น.ถามเรื่องการงานการเงินสุขภาพค่ะ
ตอนนี้อยู่ในช่วงอายุย่าง 27 นะครับ
ค่ะ
สุขภาพเอาด้วยปัญหาด้วยพื้นชะตาก่อนระวังระบบภายในนะครับไม่ทราบว่าเป็นสุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษก็คือเน้นพวกระบบสืบพันธุ์นั่นแหละ
ค่ะ อืม
นะครับในกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นพวกทางเดินอาหาร แล้วก็ระวังหลีกเลี่ยงการบริโภคของหวานเยอะๆด้วยโดยเฉพาะถ้าคุณสูงวัยขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของปีจร
ค่ะ
ช่วงอายุย่าง 27 นี้นะครับก็ต้องบอกว่าในแง่ของงานเผื่อใจไว้หน่อยละกัน
อืม
อาจจะมีความล่าช้ายืดเยื้อและส่วนใหญ่ปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงปีนี้เนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นปัญหาระยะยาว
อืม
ต้องใช้ความเพียรพยายามให้มากและที่สำคัญถ้าคิดอยากจะเปลี่ยนแปลง โอกาสก็ดูเหมือนจะมีไม่มาก
ค่ะ
ฉะนั้นสิ่งสำคัญปีนี้หนึ่งแหละอดทนแล้วก็หาโอกาสไปบริจาคลงศพ นะ
ค่ะ
มากน้อยตามกำลังครับ
มีเบอร์โทรศัพท์ 9864 ค่ะ
ใช้ได้ทั้งสองเลขเลยนะ64เป็นพุธศุกร์คือคู่ธาตุน้ำส่วนอังคารศุกร์เนี่ยจะเป็นคู่มิตรดีทั้งสองเลขครับ
อืม ดี2เลขค่ะท่านต่อไปค่ะ คุณสรินดานะคะ วันพุธที่ 10 เมษายน ปี 34 เวลาเกิด 10 นาฬิกา 1 นาที จะได้งานไหมคะ และก็เรื่องของการเงินและครอบครัวด้วยค่ะ
เกณฑ์งานไม่ค่อยจะดีนะครับ ของน้องสรินดาหนึ่งในทางวิทยาศาสตร์ขวนขวาย และพยายามมองกลุ่มงานให้มันกว้างขึ้นนะครับ
ค่ะ
อย่าปิดโอกาสตัวเองแม้จะไม่ใช่งานที่ชอบ และในแง่ของการทำบุญให้คุณซื้อแก้วนะจะเป็นแก้วน้ำนะครับก็ได้ซื้อถวายวัด
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของครอบครัว ในแง่ของความรักความสัมพันธ์ในพื้นชะตานั้นก็ต้องบอกว่าได้รับอิทธิพลจากคู่ศัตรูมันก็คงไม่ค่อยจะราบรื่นสักเท่าไหร่แต่ปีนี้ถ้าพยายามประคับประคองก็ผ่านได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณฉัตรชัยนะคะ วันอาทิตย์ที่ 1 สิงหาคม ปี 36 เวลา 12:36 น.ถามเรื่องการงานและความรักค่ะ
ย่าง22นะครับ ถ้าโสดจะได้เจอรักใหม่ถูกใจด้วยแต่
ดีจังเลย
วงเล็บนะครับดูให้ดีว่ามีเจ้าของหรือเปล่าในทางกลับกันคนที่มีคู่
ค่ะ
ระวังความพลิกผันประคับประคองหน่อย ส่วนในเรื่องของงานทายดีครับแม้คิดจะเปลี่ยนแปลงก็มีสิ่งใหม่แต่ขอให้ได้ก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณ นายพงษ์นะคะ วันที่ 28 พฤษภาคม น่าจะเป็น 2513 เนาะเวลา
จ้ะ
17:30 น.ถามว่าลงทุนอะไรดี แล้วก็การเงินกับสุขภาพช่วงนี้ค่ะ
28 พฤษภาเราเข้าใจกันว่าเป็น 2513 นะครับ
ค่ะ
เป็นวันพฤหัสนะ
ค่ะ ไม่ได้บอกวันมาเนาะ
ถ้าไม่ใช่พฤหัสส่งเข้ามายืนยันคำถามใหม่
ค่ะ
อาชีพที่เด่นที่สุด ถ้าเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพดีนะครับ
ค่ะ
พวก สเกลใหญ่ๆก็พวกสถานพยาบาลร้านขายยา
อ๋อ
นะครับพวกสวนสมุนไพร
อาหารเสริมอะไรแบบนี้ได้ไหมคะ
ทำฟิตเนส ใช่นะครับอีกอันนึงฮะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพวกเครื่องสังฆภัณฑ์
ค่ะ
นะครับและถ้าเกิดคุณอยากจะศึกษาโหราศาสตร์ดวงนี้ก็น่าสนใจนะครับ
ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ลงท้ายด้วย 91 ค่ะ
91เป็นเลขแห่งความสำเร็จอย่างรวดเร็วดีนะครับ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณนัทนะคะ วันพุธที่ 26 มกราคม ปี 28 เวลา 13:25 น.การเงินการงานนะคะ ทำเป็นโฟร์แมนค่ะ
จ้ะ ปีนี้งานโอเคนะครับนะมีโอกาสที่จะได้เลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งอาจจะเป็นซุปเป็นชิปก็ว่าไป คืออย่างน้อยเนี่ยปีนี้ประเมินผลต้องถ้าคุณสมบัติคุณพร้อมนะคุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของการเงิน
ค่ะ
เสี่ยงโชคไม่เอา นะเสี่ยงโชคไม่เอาเลยนะครับในแง่ของสภาพคล่องปีจรนี้ก็ทายดีแล้วก็มีลุ้นเงินก้อนในช่วงปลายปีด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณสมหมายนะคะ ถามทะเบียนรถค่ะ 2205 ค่ะ
พระจันทร์สองดวงก็คือความสว่างไสวแต่กันเหนียวนะฮะอภัยอาเพศความพลิกผันใช้น้ำพระพุทธมนต์บริกรรมคาถาชินบัญชรและแตะที่เลขศูนย์ครับ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณอนุชานะคะ 19 กันยาปี 19 วันอาทิตย์ 6 โมงเย็นปีมะโรงนะคะ ถามเรื่องความรักการเงิน แล้วก็เบอร์โทร 55 ค่ะ
พระสองดวงก็มั่นคงเป็นสองเท่านะฮะมีหลักฐานความมั่นคงมีเกณฑ์ได้ใช้ชีวิตต่างถิ่นฐานในบั้นปลายก็ถือว่าดี เกณฑ์ความรักประคับประคองหน่อยโดยเฉพาะในช่วงจังหวะรอยต่อย่าง39และ40แบบนี้ถ้าไม่ได้ห่างไกลกันด้วยเหตุผลความจำเป็นต่างๆก็มีโอกาสที่จะกระทบกระทั่งความสัมพันธ์ไม่ราบรื่นลงตัว
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้คือกรณีถ้ามีคู่แต่ถ้ายังโสด
ค่ะ อืม
ก็มีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจเช่นเดียวกันช่วงประมาณกลางปีครับ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณสุมนรัตน์นะคะ 22 กรกฎาคมปี 35 เวลา 8 นาฬิกาวันพุธ ชีวิตจะดีขึ้นไหม แล้วที่ผ่านมาแย่จังเลยนะคะ แล้วก็เรื่องของการเงินและครอบครัวด้วยค่ะ
ฟังให้ดีนะครับคงเคยได้ยินในเรื่องของพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกใช่ไหมคนเราทุกคนเกิดมาแต่ละช่วงวัยช่วงอายุเนี่ยจะมีพระเคราะห์หรือว่าเทวดาที่เข้ามาเสวยหรือว่ารักษาอายุของเราตามแต่วันที่เกิดของคุณเนี่ยของจริงเลยก็คือเสาร์เสวยและศุกร์แทรก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มันเป็นช่วงเวลา คือถ้าพระเคราะห์อะไรเสวยและมีพระเคราะห์เข้ามาแทรกและเป็นคู่ศัตรูเนี่ยเขาว่าชีวิตมันจะมีปัญหาเยอะ บางภาษาโหรก็ใช้คำว่าถึงจุดอับ
อืม
นะครับ
ค่ะ
จากนี้ไปจนถึงวันที่18เมษายน58 ใช้ชีวิตใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท
อีกไม่นานนะ ค่ะ
ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทของคุณเนี่ยลองถามตัวเองดูตั้งแต่กลางปี56มาแย่มาโดยตลอดใช่ไหมนะครับอดทนและฟ้าหลังฝนก็จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นหลังจากเลยผ่านในช่วงเวลาดังกล่าว
ค่ะ
นะครับ
อืม
ส่วนหลักการ แต่เรื่องของการเงินก็ยังตึงๆอยู่นะจังหวะรอยต่อ23
ค่ะ
24เนี่ย ก็สิ่งสำคัญอยากให้คุณไปทำการบูชาพระเคราะห์ที่เข้าเสวยอายุก็ให้ไปเช่าพระปางนาคปลกมาบูชา ถ้าสะดวกวัดเสวตฉัตรคลองสานภาษีเจริญหรือว่าวัดนาคปลก
ค่ะ
วัดเสวตฉัตรคลองสานนะครับส่วนวัดนาคปลกเนี่ยอยู่ภาษีเจริญ
อืม
เช่ามาบูชาเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดติดไว้ที่ใต้ฐาน แล้วก็บริกรรมคาถาบูชาพระเสาร์ทุกวันวันละ10จบโสมานะกะริถาโทครับ
ค่ะ ค่ะ การเงินและครอบครัวเป็นไงบ้างคะ
ก็การเงินอย่างที่เรียนใช่ก็แต่การเงินเนี่ยยังเป็นห่วงนะ2ปี23ที่กำลังจะหมดไปรวมถึงย่าง 24ส่วนความรักในปีนี้พยายามหลีกเลี่ยงการปะทะ
เหมือนกันไหมคะอืม ค่ะ ค่ะ
นะพูดกันน้อยๆหน่อยจ้ะ
จ้ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณเรวดีนะคะ เกิดวันพุธที่ 13 กุมภาพันธ์ ปี 32 เวลา 11 นาฬิกาค่ะ บอกว่าหนี้สินจะหมดเมื่อไหร่ มีโชคลาภบ้างไหมคะ
หมดไม่หมดไม่รู้แต่ผมใช้คำว่าดีขึ้นดีขึ้นในช่วงอายุย่าง 28นะครับก็หลังวันเกิดเนี้ยจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นแล้วก็สัญญาณจะชัดเจนช่วงประมาณ
อืม ค่ะ
กลางปี 2558 นี้นะครับแต่ในแง่ของการเสี่ยงโชคไม่เชียร์ครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณอมรรัตน์นะคะ 9 พฤษภาปี 25 วันอาทิตย์ประมาณ 5-6 โมงเย็นถามทะเบียนรถนะคะ 2310 ค่ะ
คมในฝักแต่10ก็ภาระเยอะอันนี้ใช้น้ำพระพุทธมนต์แตะที่เลข0ครับ
ค่ะ บ้านทับ13จ้ะ
13ก็คือในเรื่องของมหาอุดนะครับแข่งกับใครก็ไม่แพ้เจ้าคนในคนเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจใช้ได้ครับ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณวุ้นนะคะ เกิดวันศุกร์ที่ 14 <laughs> เดือน 3 ปี 46 นะคะ
จ้ะ
เวลา 9:34 น.ถามว่าเรียนอะไรดี แล้วก็ลัคนาราศีจากกรุงเทพมหานครค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นผู้ปกครองนะครับ 9:34 กรุงเทพมหานคร
ค่ะ ลัคนา
ของน้องเนี่ยจะ มีทางเลือกนะครับลองดูว่าเขาชอบแนวไหน ถ้าชอบพวก
ค่ะ
IT คอมพิวเตอร์เนี่ยเชียร์ นะครับถ้าชอบในเรื่องของแพทย์เภสัช ก็ถือว่าดี นะทัน รวมไปถึงการทำงานในแวดวงสถาบันการเงิน นะนิติกรผู้พิพากษาใช้ได้
อืม ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งถ้าชอบศิลปะก็ดันไปเลยฮะดนตรีศิลปะการแสดง
อืม
อันนี้คือ3สาขาที่น้องเขาสามารถจะเรียนได้จ้ะ
ค่ะ ลัคนาราศีนะคะ
เป็นคนราศีเมษ
ราศีเมษ
นะครับจ้ะ
ค่ะ ตอนนี้สายพร้อมแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณอะไรคะ
ค่ะอาจารย์ขอดูของน้องสาวก่อนได้ไหมอาจารย์
อันนี้จากคุณอะไรคะ
คุณสวนีค่ะ
ดูของคุณเสาวนีก่อนละกันนะเดี๋ยวเวลาจะมีจำกัดดูของตัวเองก่อนเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
21 มิถุนา 2529ค่ะอาจารย์
จ้ะ กี่โมงครับ
เที่ยงคืน32 น.ค่ะเช้าวันเสาร์ค่ะอาจารย์
อือฮึ
อันนี้แฟนประจำวัน
เป็นประจำค่ะอาจารย์
<chuckles>
ตอนนี้อยู่ในช่วงอายุย่าง29นะครับวงกลม
ค่ะ
ตกอังคาร ช่วงย่าง29เนี่ยมีความตั้งใจอยากจะขยับขยายเรื่องที่อยู่อาศัยหรือว่ายวดยานพาหนะบ้างไหม
ก็พอดี รถออกมาได้2 ปีแล้วค่ะอาจารย์ตอนนี้เขาอยากได้บ้านนะคะอาจารย์
เขานี่คือใครตัวคุณเองใช่ไหม
เปล่าค่ะลูกสาวค่ะอาจารย์ที่เป็นแม่ของสวนีค่ะ
อายุ 29 แหม
อ๋อเป็นคุณแม่
จ้า
คืออย่างนี้ความจริงในดวงเขาเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้ที่บอกถ้าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านก็เรื่องรถ คือ แยกส่วนกันนะ คือถามว่าถ้าในช่วงระยะสั้นๆเนี่ยตอนนี้ย่าง29เนี่ยมีโอกาสไหมมีแต่มันจะเหนื่อย
ค่ะ
อืม
มาก นะในแง่ของการเงินนะครับ
อืม
บอกน้องเขา รอช่วงย่าง31ได้ไหมครับ
ได้อาจารย์
นะตอนนี้29ใกล้จะครบแล้วอีกไม่กี่เดือนนะครับ
ค่ะ
อีกประมาณปีเศษๆเนี่ยเขาจะได้ที่อยู่อาศัยหรือว่าบ้านที่ถูกใจมากกว่าช่วงนี้ช่วงนี้ดันไปก็เหนื่อยแล้วก็อาจจะไม่ได้บ้านในขนาดที่อยากจะได้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
อาจารย์ไม่มีอะไรถามเราจะขอดูน้องสาวคนนึงค่ะอาจารย์
อ่ะจ้ะ
ว่ามาเลยครับ
วันที่7 ตุลาค่ะ
ค่ะ
2512
จ้ะ
ค่ะเวลา
วันศุกร์บ่าย 2 โมงค่ะอาจารย์
น้องเกิดวันอังคารใช่ไหมฮะ
ค่ะอาจารย์คุยกับเขาหน่อยได้ไหมคะอาจารย์
วันศุกร์บ่าย 2 โมง
เดี๋ยวกันนะฮะ7 ตุลา 12เหรอครับ
ค่ะ7 ตุลา112ค่ะ
วันศุกร์เหรอคุยกับเขาก็ได้ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ 7 ตุลา
ค่ะ
12เหรอครับ
ค่ะกิตตุลา12ค่ะเกิดตอนบ่ายค่ะ
วันอะไรเอ่ย
บ่ายวันศุกร์วันศุกร์ค่ะ
ปฏิทินตรงกับวันอังคาร
อ๋อเหรอคะ
7 ตุลา 12นะ
ค่ะ
ใช่ตรงกับวันอังคาร
อืม
ไปตรวจสอบข้อมูลก่อนดีไหม
อ๋อเอาตามวันอังคารเลยก็ได้ค่ะอาจารย์เพราะว่า
อย่างนี้เดี๋ยว เอางั้นเลยเหรอ
หมอดูเคยบอกหลายครั้งแล้วว่ามันไม่ตรงค่ะไม่รู้จะทำยังไง
อืมอาจจะจำวันผิด
เดี๋ยวลองเดี๋ยวผมสอบดวงดูก่อนละกันตอนนี้ติดขัดเรื่องเงินหรือมีปัญหาความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัวบ้างไหมฮะ
ค่ะ อ๋อการเงินได้มาเยอะก็จ่ายไปเยอะอาจารย์
และความสัมพันธ์ขอโทษนะมีคนรักมีแฟนไหมครับ
ค่ะมีค่ะ
ปีนี้กระทบกระทั่งกันบ่อยครั้งไหมฮะตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
เดี๋ยวนี้ค้าขายค่ะขายพวกยำแล้วก็เปิดเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญแล้วก็ทำพวกรถรับจ้างเนี่ยจ้ะ
อาหาร อืมหลายอย่างเลย
คืออย่างนี้
ค่ะ
ถ้าดูจากในดวงเนี่ยมันเป็นอย่างที่บอกใช่ไหมก็คือเอาตอนนี้แหละรับซ้ายจ่ายขวาคือถามว่าเงินเข้าก็เข้านะแต่ก็ออก
ค่ะใช่
แล้วก็กับคนรักเนี่ยก็ถือว่าปีนี้ผมให้ประคับประคองหน่อยนะ จะมีโอกาสขัดแย้งกันมาก จนถึงช่วงประมาณปลายปี นะครับ
อืม
ส่วนงานเนี่ย
ค่ะ
ช่วงย่าง46ก็จะใกล้เคียงกับเรื่องเงินนะคือเหมือนจะดีแต่มันไม่สุดยังไงไม่รู้อะบอกไม่ถูก และมีโอกาส
อ๋อค่ะ
คุณจะตั้งใจอยากจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าหยุด ยุติ บางอันที่คุณทำบ้างไหมณขณะนี้ มีแผนอะไรบ้างไหมครับ
คิดว่าถ้างวดรถอะไรหมดแล้วนี่เบาบางลูกเรียนจบก็จะหยุดขายยำอาจารย์
อืม
ก็คือ
ยำต่างๆเนี่ยค่ะยำตอนเย็นนะคะ
คือปีนี้มันมีเกณฑ์อย่างที่ผมว่าเปลี่ยนแปลงยุติเลิก แต่จริงๆแล้วยำมันไม่อยากให้เลิกนะ
ค่ะ
ของกิน
ในสามอาชีพอาจารย์อยากให้เลิกอะไรคะรถบรรทุกหรืออะไรว่าไง
ของกินเนี่ยผมไม่อยากให้เลิก
ของกินทำดีเหรอคะ
เกี่ยวกับไอ้ตู้น้ำเนี่ย ถ้าวันเดือนปีเกิดไม่ผิดนะ
ค่ะ
ระยะยาวไม่ค่อยดีนะ อาจจะมีปัญหาเรื่องอย่างที่เราเห็นบ่อยๆอันนี้คือดวงส่วนหนึ่งอะนะแต่หมายถึงอาจจะมีปัญหาเรื่องการดูแลรักษา คุณทำมากี่ปีแล้วไอ้เรื่องตู้หยอดเหรียญน่ะ
อืม
ซักผ้า
ทำมาจะเข้า2 ปีแล้วค่ะอาจารย์
ดีไหม
ค่าดีค่ะเพราะว่าช่วงนี้เครื่องมันไม่ค่อยพังมันเครื่องใหม่อยู่
อืม
ปีนี้ ใช้เป็นตัวจุดตัดเลยนะว่าวันเดือนปีเกิดของคุณถูกหรือเปล่าถ้าปีนี้ตัวธุรกิจเรื่องซักผ้าหยอดเหรียญมีปัญหาเนี่ยคุณเกิดวันอังคารตรง
อืม
นะครับและ แต่ความจริงเรื่องของยำเนี่ยคุณเหนื่อยกายหน่อยแต่มันก็สร้างรายได้สม่ำเสมอใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
ถูกไหมและอาชีพยำเนี่ยคุณทำมานาน
ค่ะอาจารย์
กว่าไอ้ตัวซักผ้าหยอดเหรียญถูกไหม
ค่ะ ใช่ ค่ะถูกค่ะ
ในดวงมันบอกว่าเด่นกว่า
อ
นะฉะนั้นืในเรื่องไอ้
ม
อ๋อแล้วก็รถบรรทุกเหรออาจารย์
ซักผ้าเนี่ย รถบรรทุกพยายาม นอกจากวิ่งหางานเองอย่างเดียวเนี่ย ให้พยายามวิ่งไปหาเจ้าใหญ่ๆหน่อยที่เขามีงานไซส์ใหญ่ๆแล้วไปตัดงานมาไปซับเขาเรียกไปซับงานเข้ามา
อืม อืมค่ะ
อืมค่ะ
นึกออกไหมฮะ ก็คือไปอิง
ค่ะ
เจ้าใหญ่แล้วแบ่งงานมา
ค่ะอาจารย์
นะก็ ของกินยังไม่อยากให้ทิ้งนะครับส่วนเรื่องรถก็ทำแล้วลงทุนแล้วก็ว่ากันไป
ยังทำได้ใช่ไหมคะ
ก็พยายามหาเจ้าใหญ่ๆคุณจะได้มีงานต่อเนื่อง
บ้านเลขที่อาจารย์984ค่ะ
เลขบ้านก็ระวังปัญหาพวกทางเดินหายใจแล้วก็คำพูดคำจาอะไรคุณพูดดีๆนะครับคุณเป็นคนปากกระจายตรงกันนะคิดอะไรก็พูดซะอย่างนั้นนะครับอันนี้
ค่ะ
ใช้ ทองคำเปลวนะปิดที่เลข8
ค่ะ
ค่ะอาจารย์
อืมมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
นะ
แล้วปีนี้ให้ทำบุญเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
เน้นเรื่องน้ำนี่แหละ
จะได้เสริมดวง
เน้นเรื่องน้ำนี่แหละ แล้วลองดูคุณจะเสี
เรื่องน้ำใช่ไหมคะ
ยเงินกับไอ้เครื่องซักผ้านี่แหละคอยดู ไม่ได้แช่งนะผมไม่ได้แช่งนะแต่คุณจะเสียเงินเพราะไอ้เครื่องซักผ้านี่แหละ
อา
นะจน
ลองดู
ถึงวันที่7 ตุลา
ค่ะ
ค่ะสุขภาพก็แข็งแรงดีใช่ไหมอาจารย์ไม่มีโรคภัยอะไรใช่ไหมคะ
สุขภาพก็ ระวังพวกทางเดินอาหารน้ำตาลหน่อยแล้วกัน นะครับแล้วก็จะหลงหลงลืมลืมง่ายหน่อย นะ
ค่ะ
จ้ะโอเค
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แหมดีจังเลยทำธุรกิจตั้งหลายอย่าง
ก็แต่ขยันใช่เขาขยันใช่เขาขยัน
ขยันขยัน ดีตรงที่ขยันเนี่ยแหละอ่ะนะคะ
จ้ะ
ก็เป็นตัวอย่างเนาะ อ่ะตอบ SMS กันต่อนะคะ คุณปรีชาเกิดวันพฤหัส อ๋อ ถามเบอร์โทรนะคะ71ค่ะ
71ขยับลงเป็น61เนี่ยนะฮะคู่สมพลนะชื่อเสียงเด่นดังประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำได้
ค่ะ ค่ะ ทะเบียนรถ 959 ค่ะ
ทำไมต้องหยีตาล่ะ
มองไม่เห็นนะตัวเล็กอะ
ไม่ 59สิ่งศักดิ์สิทธิ์และความสำเร็จจ้ะ
<chuckles> ค่ะ บ้านมี 39 กับ 404 ค่ะ
ขยันหมั่นเพียรมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดีนะครับแต่หลังที่2เนี่ยใช้ต้องคำเปลวแท้ปิดที่เลข0
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณณัฐพัฒน์สอนค่ะ เกิดวันที่ 13 สิงหาคมปี 22 เที่ยงตรงนะคะ วันจันทร์ ถามเรื่องความรักและการเงินค่ะ
เที่ยงตรงตรงกับวันจันทร์ถูกต้องนะครับปีนี้ความรักมีโอกาสที่จะสมหวัง นะครับถ้าโสดจะได้เจอครับถ้ามีคู่ถึงจะมีปัญหาอะไร ก็น่าที่จะปรับความเข้าใจกันได้การเงินเป็นอย่างไรโอ้แต่การเงินไม่ค่อยดี
อืม ค่ะ
อย่าให้ใครขอยืมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญปีนี้
ค่ะ
ทำอะไรให้พอตัวเพราะถ้าคุณเดือดร้อนคุณก็ขอความช่วยเหลือใครไม่ได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ ทะเบียนรถ 2811 ค่ะ
ราหูจันทร์เป็นคู่หนี้สินนะครับส่วน11ราชาโชคดีอันนี้ใช้น้ำพระพุทธมนต์บริกรรมคาถาชินบัญชรและแตะที่เลข8
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณจิรายุค่ะ 27 กันยายน ปี 30 เวลาประมาณ 18 ถึง 18:30 น.ถามเรื่องการงานการเงิน แล้วก็ขายน้ำส้มดีไหมคะ
เครื่องดื่มไม่เชียร์
ไม่เชียร์
ไม่เชียร์นะครับเดี๋ยวลองดู
ทำอะไรดีคะ
อันนี้คุณจิรายุน่าจะผู้ชายนะฮะลองดูนะครับอังคารในดวงสวยก็27
ค่ะ
กันยา30ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ
อืม
ทำเกี่ยวข้องกับพวกของแข็งๆหน่อยกีฬายานยนต์เครื่องจักรกลสารเคืมีอาวุธของมีคมอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
อ ม ค่ะ
ถ้าตัดผมก็เน้นเป็นพวกตัดผมชาย อะไรพวกนี้จะเด่นกว่าและปีนี้ไม่ให้ลงทุนใหญ่เกณฑ์งานเสียอยู่
เงินล่ะคะ
ก็ล้อกันเลยใช่ไม่คือต้องใช้คำว่าฝืดผมใช้พอมีนะฮะแต่ฝืด
เหมือนกัน <chuckles> ค่ะ
พยายามตักบาตรถวายเพลพระให้ต่อเนื่อง
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณเจษดานะคะ 2 ตุลา 41 เวลา 13:53 น.เกณฑ์สุขภาพและการเรียนค่ะ
ของคุณเนี่ยเน้นในเรื่องของโลหิตนะพวกระบบเลือดความดัน
อืม
สายตาอะไรพวกนี้ซึ่งระบบเลือดมันอาจจะเชื่อมโยงไปถึงพวกอัมพฤกษ์อัมพาตหรือแม้กระทั่งโรคหัวใจ และควรตรวจร่างกายเป็นประจำ
อืม
นะครับเพื่อเฝ้าระวังสำหรับดวงของน้องคนนี้
ค่ะ การเรียน
ส่วนการเรียน ของน้องเขา ที่เด่นเนี่ยก็คือในเรื่องของฟิลพวกงานช่าง
ค่ะ
นะครับมาในช่างใหญ่วิศวะนะหรือเป็นในแง่ของวิชาชีพก็อาจจะเป็นระดับปวสก็ได้เน้นงานช่างแน่นอนพวกช่างเนี่ยซ่อมหมด
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าต่อยอดได้จนถึงระดับปริญญาตรีก็ พวกวิศวะได้ทุกสาขาเน้นงานซ่อมอีกกลุ่มหนึ่งฮะถ้าชอบตัวเลขนะครับก็เชียร์ให้เรียนบัญชีชอบศิลปชอบในเรื่องของแวดวงการสื่อสารมวลชนเรียนนิเทศ
อืม ค่ะ
ชอบภาษาเรียนอักษรอันนี้คือแนวทางในเรื่องของอาชีพที่เด่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะท่านต่อไปค่ะ เกิดวันพุธที่ 5 เดือนพฤษภาคมปี 25 เวลา 18:05 น.นะคะถามว่าเมื่อไหร่ชีวิตจะดีคะ
จ้ะ ตอนนี้ย่าง 33เอาอย่างนี้เอาง่ายๆเลยเนี่ย
ช่วงนี้มี เป็นไงบ้างคะ
ของคุณตอนนี้มีปัญหาเรื่องงานกับเรื่องเงินอยู่ หรืออาจจะไม่ได้ทำงานก็ได้นะครับเลยผ่านพฤษภานี้ไปแล้วเนี่ยจะค่อยๆเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้น
ค่ะ
นะครับ ช่วงเวลานี้ให้คุณโละพวก เสื้อผ้า
อืม
ชุดเครื่องนอน
ค่ะ
เก่าที่อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานให้นำไปบริจาค นะอดทนหน่อยฮะเลยวันเกิดไปแล้วทักษะเคลื่อนทุกอย่างก็เปลี่ยนครับ
ค่ะท่านต่อไปค่ะ คุณธนกรค่ะพุธที่ 24 ตุลา 2494 นะคะเวลา 7 โมงเช้าจากกรุงเทพมหานครนะสุขภาพครอบครัวหนี้สินนะคะตอนนี้ขับแท็กซี่ควรทำอาชีพอะไรดีคะ
อย่างน้อยอาชีพลักษณะงานบริการของคุณเนี่ยทำก็ยังสมรูปก็คือคุณมีการจร มีการเดินทาง
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้ปัญหาในเรื่องของสภาพคล่องเนี่ยความจริงมันมีมา2
อืม
ปีเศษๆแล้วนะ ไม่ใช่ตอนนี้
ไม่ดีเหรอคะ
ใช่ในแง่ของหนี้สินสภาพคล่องแต่ว่าอาชีพก็พอทำได้แพร
สภาพคล่องไม่ดี ค่ะ
ก็คือใช้คำว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอทำได้ ฝากนะถ้าอยากทำเสริมลองดูถ้ามีฝีไม้ลายมือในเรื่องของพวกอาหารการกิน
ค่ะ อืม
อันนี้น่าสนใจแต่หมายถึงคุณก็ต้องทำเป็นคุณต้องทำได้ นะครับก็
ค่ะ
ฝาก ปีนี้เสริมในเรื่องของ ให้ชีวิตสัตว์เดือนละ8ตัวฝากระวังอุบัติเหตุด้วยถ้ารถที่คุณขับอยู่มีแผลมีริ้วรอยให้ไปเคลมให้ไปเก็บซะจ้ะ
อืม ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวเวลาคงต้องพักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรายังมีการพูดคุยสายสดกันอยู่ 02 496 0493 02 496 0494 นะคะรวมถึง SMS นะคะพิมพ์ PD ตามด้วยวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะคะส่งมาที่ 422 1606 ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
จ้ะ